KIHA หนึ่งแปดสาม พาลุยขุนด่านปราการชล วันแรก เยี่ยมชมถ้ำพญานาควัดมณีวงศ์ที่งดงามและโดดเด่นด้วยศิลปะจำลองของโลกบาดาล นั่งรถรางเที่ยวชมเขื่อนขุนด่านปราการชล เขื่อนคอนกรีตที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ล่องเรือยางผจญภัยบนลำน้ำนครนายก วันที่ สอง สักการะหลวงพ่อปากแดงวัดหลวงพ่อปากแดง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมือง ถ่ายรูปเช็คอินที่คาเฟ่สุดชิคภูตะลึงคาเฟ่ช้อปปิ้งของฝากของที่ระลึกที่ร้านขายของฝากพิชชาพัฒน์ KIHA หนึ่งแปดสาม ขุนด่านปราการชล ล่องเรือยาง ป่าต้นน้ำ ลำน้ำนครนายก เที่ยวแบบ สอง วัน หนึ่ง คืน วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด สิงหาคม สี่พันเก้าสิบเก้า บาท รวมอาหาร เครื่องดื่ม ที่พัก และประกันอุบัติเหตุ ที่นั่งยังว่าง รีบจองเลยก่อนพลาดโอกาสเที่ยว ไม่พลาดทริปอื่น ๆ ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรลเวย์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook Fanpage ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ หนึ่งหกเก้าศูนย์ การรถไฟแห่งประเทศไทย สุขทันทีที่เที่ยวกับรถไฟไทย